สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะครับจากค่าย EKOL นะชื่อรุ่นว่า EKOL BOTAN นะครับผมหรือว่าบางคนเรียกว่า BOTAN ใช้ร่วมกันกับกระสุน เก้า มม P A K นะครับก็คือกระสุนแบงกันเท่านั้นลำกล้องด้านหน้าตันนะครับผมตัวปืนวัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะฮะจะมีการครอบด้วยโพลิเมอร์ตรงนี้นะครับแต่ว่าด้านในเป็นโลหะนะตัวปืนสวยมากเป็นตัวสีฟูมนะครับสำหรับตัวนี้นะมีระบบ safety มาให้นะครับ safety นะตัวปืนงานเล็กนะครับจุดเด่นก็คือขนาดเล็กนะครับเทียบกับฝ่ามือเลยเนี่ยเป็นปืนสไตล์พกซ่อนนะครับมือปิดมิดเลยนะฮะใช้ร่วมกันกับกระสุน เก้า มม P A K นะครับใช้ได้ทั้งปลอกเงินแล้วก็ปลอกทองนะครับไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเท่านั้นนี่ปลอกเงินนะครับส่วนนี้ปลอกทองเวลายิงไปแล้วก็จะให้เสียงที่ดังเสมือนปืนจริงนะครับผมแล้วก็น่าสะสมนะครับสำหรับตัวนี้กระทัดรัดมากเลยโอเคเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยนะครับช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ